สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูอ้นครูนิชการโกติกุลอีกครั้งแล้วนะคะสำหรับกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สามในชั่วโมงที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้กันถึงเรื่องลมประจำเวลานั่นก็คือลมโบกลมทะเลในชั่วโมงนี้เราก็จะมารู้จักกับลมอีกประเภทหนึ่งก็คือลมประจำฤดูก็คือลมมรสุมนั่นเองนะคะนักเรียน ลมมรสุมเป็นลมประจำฤดูที่เกิดบริเวณเขตร้อนของโลกเท่านั้นโดยมีหลักการเช่นเดียวกับการเกิดลมบกลมทะเลคือเกิดจากอุณหภูมิของอากาศเหนือพื้นทวีปและพื้นมหาสมุทรมีความแตกต่างกันประเทศไทยมีลมมรสุมพัดผ่านสองชนิดได้แก่ หนึ่ง ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ สอง ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมมรสุมที่พัดมาสู่ประเทศไทยระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงกลางเดือนตุลาคมโดยมีแหล่งกำเนิดจากบริเวณมหาสมุทรทำให้มีเมฆมากและฝนตกชุกทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามบริเวณชายฝั่งทะเลและเทือกเขาด้านรับลมจะมีฝนมากกว่าบริเวณอื่นต่อไปนะคะเป็นลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นลมมรสุมที่พัดเข้าสู่ประเทศไทยประมาณกลางเดือนตุลาคมจนถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์มรสุมนี้มีแหล่งกำเนิดจากบริเวณแถบประเทศมองโกเลียและจีนจึงพัดพาเอามวลอากาศเย็นและแห้งแล้งเข้ามาปกคลุมประเทศไทยทำให้ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศหนาวเย็นและแห้งแล้งทั่วไปโดยเฉพาะภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนภาคใต้จะมีฝนตกชุกโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันออกเนื่องจากมรสุมนี้พัดจากภาคพื้นทวีปสู่อ่าวไทยจึงนำเอาความชุ่มชื้นจากอ่าวไทยเข้าสู่ภาคใต้จากทางด้านตะวันออกนักเรียนมีความรู้เรื่องลมมรสุมกันไปแล้วนะคะทีนี้เรามารู้จักเครื่องมือวัดกระแสลมกันได้เลยค่ะศรลมเป็นเครื่องมือที่วัดทิศทางของลมซึ่งประกอบด้วยหัวลูกศรชี้ทิศทางที่ลมพัดมา ตัวหนังสือบอกทิศ หางเสือทำหน้าที่บังคับให้หัวลูกศรอยู่ในแนวการพัดของลมและแกนหมุนเพื่อให้ศรลมหมุนได้อย่างคล่องตัว หากหัวลูกศรชี้ไปทิศใด แสดงว่าลมพัดมาทางทิศนั้น ต่อไปนะคะแอนิมอมิเตอร์เป็นเครื่องมือใช้วัดความเร็วลม ประกอบไปด้วยลูกถ้วยรับลม แกนหมุนและมาตรวัดความเร็วลม เมื่อลมพัดมาลูกถ้วยรับลมก็จะหมุนทำให้แกนหมุนซึ่งอยู่ติดกับมาตรวัดค่าความเร็วลมเราก็สามารถอ่านค่าความเร็วลมได้ เป็นอย่างไรบ้างคะ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องลมกันไปแล้ว ทีนี้เรามาดูประโยชน์และโทษของลมกันนะคะ เราทราบกันแล้วว่าลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศจากบริเวณหนึ่งไปยังบริเวณหนึ่ง ซึ่งมีปัจจัยหลายประการที่ทำให้เกิดลม ซึ่งลมมีอิทธิพลต่อมนุษย์มากมาย เราแบ่งได้เป็นสองลักษณะคือ ประโยชน์ของลมและโทษของลม เราไปดูกันเลยนะคะ ประโยชน์ของลม เช่น ช่วยให้อากาศหมุนเวียนภายในบ้าน ใช้เล่นว่าว ใช้หมุนกังหันลมเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ทำให้เรือใบแล่นได้ ใช้ในการเล่นกีฬาวินเซิร์ฟ หมุนกังหันเพื่อผันน้ำเข้าสู่นาเกลือ ค่ะ ลมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์หลายด้าน แต่หากลมเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงก็อาจทำให้เกิดอันตรายและความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ ลมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆเราเรียกว่าพายุ ต่อไปเราไปดูโทษของลมกันบ้างนะคะ ลมทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย ทำให้เกิดน้ำท่วม ทำให้การเดินทางไม่สะดวก ทำให้ต้นไม้โค่นล้ม ทำให้เป็นอันตรายต่อชีวิตของมนุษย์และสัตว์ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน คราวนี้ เราลองมาทำแบบฝึกหัดกันสักนิดนะคะ คำชี้แจง ให้นักเรียนฟังคำถามที่ครูอ่าน แล้วให้นักเรียนเขียนตอบลงในสมุดนะคะ ด้วยปากกาหรือดินสอที่เห็นได้ชัดเจนนะคะ พร้อมแล้วกันแล้วใช่ไหมคะ เริ่มกันเลยค่ะ ข้อหนึ่ง ลมมรสุมจัดเป็นลมประเภทใด นักเรียนตอบเลยนะคะ ข้อสอง ลมมรสุมมีกี่ประเภท นักเรียนตอบเลยนะคะ ข้อสาม ลมมรสุมมีลมอะไรบ้าง นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อสี่ ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใด นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อห้า ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใด นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อหก เครื่องมือวัดทิศทางลมเรียกว่าอะไร นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อเจ็ด เครื่องมือวัดความเร็วลมเรียกว่าอะไร นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อแปด ลมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆเรียกว่าอะไร นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อเก้า ผลิตกระแสไฟฟ้ากับทำให้เกิดน้ำท่วมข้อใดเป็นประโยชน์ของลม นักเรียนตอบเลยค่ะ ข้อสิบ ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่กับหมุนกังหันเพื่อผันน้ำทะเลเข้าสู่นาเกลือ ข้อใดเป็นโทษของลม นักเรียนตอบเลยค่ะ คราวนี้เราลองมาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบลมประจำฤดู ข้อที่สองตอบสองประเภท ข้อที่สามตอบลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ข้อที่สี่ตอบเกิดในช่วงฤดูหนาว ข้อที่ห้าตอบเกิดในช่วงฤดูฝน ข้อที่หกตอบศรลม ข้อที่เจ็ดตอบ แอนิมอมิเตอร์ ข้อที่แปดตอบพายุ ข้อที่เก้าตอบผลิตกระแสไฟฟ้า ข้อที่สิบตอบทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ ค่ะคราวนี้เราลองมาดูคะแนนกันเลยนะคะว่านักคะแนนของนักเรียนจัดอยู่ในเกณฑ์ใด ถ้านักเรียนทำได้ เก้าถึงสิบ คะแนนถือว่าดีมาก นักเรียนทำได้ เจ็ดถึงแปด คะแนนดี นักเรียนทำได้ ห้าถึงหก คะแนนพอใช้ นักเรียนทำได้ต่ำกว่า ห้า คะแนนควรปรับปรุง ค่ะเมื่อจบบทเรียนนี้แล้วคุณครูก็จะมีข้อสอบออนไลน์เรื่องลมจำนวนสิบข้อนะคะให้นักเรียนเข้าไปตอบนะในการทำข้อสอบออนไลน์นั้นขอให้นักเรียนลงข้อมูลห้องให้ถูกต้อง ลงชื่อนามสกุลให้ถูกต้อง ก่อนที่จะกดส่งตรวจสอบให้เรียบร้อย ถึงจะกดส่งได้เพียงครั้งเดียว ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการเรียนและการทำข้อสอบนะคะ วันนี้คุณครูอ้นครูนิชการ ก็ขอพบนักเรียนคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ